ก็ขอสวัสดีมีความสุข เพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง ก็วันนี้ ทางช่องก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆไปย้อนยุคกันสักหน่อย ไปดูของที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก็คือ พระรอดมหาวันนะครับพระรอดมหาวัน แต่ว่า ครั้งนี้ เป็นครั้งพิเศษ เป็นครั้งพิเศษนะครับที่ เราได้ทำการนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะว่า พิมพ์นี้ จะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ สำหรับ ในตลาดหรือวงการพระเครื่อง ก็จะเป็นที่หายากนะครับ จะได้พบเจอน้อยมากนะครับ ที่ลงหนังสือก็ แทบจะ สภาพไม่มีความคมชัดนะครับ แต่ว่าพุทธลักษณะและทรงพิมพ์ก็คือเหมือนกันครับ แต่ว่าองค์นี้ เด่นกว่าก็คือว่า องค์นี้ มีความละเอียดชัดเจนแล้วก็สภาพ ผ่านการเก็บมายาวนาน รุ่นต่อรุ่นนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ แทบจะไม่ได้ใช้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์คะแนนนะครับ สร้างลงกรุ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามานะครับ ก็ คือ 10,000 องค์หรือว่า 1,000 องค์นะครับจะสร้างคะแนนขึ้นมา 1 องค์ เพื่อเป็นยอด เราจะทำการเช็ค ว่ายอดพระที่ลงกุจำนวนกี่หมื่นองค์ ลักษณะนี้ก็เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ หลักฐาน การทำการผลิตอย่างที่ผม เคยคุยกับเพื่อนๆไปในเบื้องต้นนะครับ ว่า ขั้นแรกเบื้องต้นเลยก็คือว่าความชัดเจนนะครับเพื่อนๆ พุทธลักษณะและทรงพิมพ์ ดูความชัดเจนนะครับ แล้วจะต้องมีไขขี้กรุ ขึ้นคลุมนะครับ คือว่าพระกรุนะครับ ที่มีอายุเป็นพันปี จุดแรกที่จะเกิด ก่อนที่จะเราจะรู้ตำหนิหรือว่าทรงพิมพ์ ขั้นแรกที่เราหยิบมาเราจะเห็นไขกรุก่อนครับขั้นแรก ไขกรุก็คือ เป็นคราบที่พื้นขาวๆนี่นะครับ ตัวนี้ อยู่ตามซอกนะครับ อันนี้คือล้างไม่ออกนะครับไข่แบบนี้ก็คือเป็นไข่ของกรุครับคือฝังอยู่กับเนื้อนะครับลักษณะก็เป็นแบบนี้แล้วครับ อันนี้คืออัตลักษณ์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ความชัดเจน องค์นี้ที่ ยกแล้วไม่ ค่อนข้างเป็นระเบียบเพราะว่าหนึ่งเป็นองค์ใหญ่ที่จับง่ายนะครับ ไม่ต้องทำการงัดนะครับตอนที่ยกจากพิมพ์นะครับ องค์นี้เต็มมือเลยนะครับ หยิบได้เต็มมือเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับองค์เล็กซึ่งที่วิธีการยกก็คือวิธีการจับแบบนี้นะครับ ก็คือจะจับยากมากครับจะหมิ่นมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการยกก็คือจะมีการเบียดลักษณะเบียดขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า องค์ใหญ่นี้พิมพ์ใหญ่นี้ เป็นพระที่จับง่ายนะครับสามารถจะหยิบขึ้นได้เลยครับ ทรงไหนก็ได้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สามารถจะหยิบขึ้นได้เลยโดยที่ว่าจะไม่มีร่องรอยของการครูดแม่พิมพ์ ขอบข้างนี้นะครับ นี่เอกลักษณ์เฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ความรู้ที่เราได้มาก็จากปู่ย่าตายายนะครับผู้เฒ่าผู้แก่บอก ต่อกันมานะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับความรู้ที่ให้มาสะสมมา ก็ต้องเรียนรู้จริงๆครับเพื่อนๆสิ่งนี้ เราต้องเรียนรู้ครับ แต่ก็ไม่ยาก เกินที่ สายตาของมนุษย์เราจะ พิจารณานะครับ ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไขกุขึ้น อย่างนี้นะครับอันเนี้ย 1,000% ครับผมองค์นี้ ใบโพชัดเจนนะครับปลายใบโพนี่เป็นติ่งคมเลยนะครับแหลมกระบัดเลยนะครับ สวยงามครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ การยกการหยิบการจับก็การที่พิมพ์จะเคลื่อนหรือว่าจะบิดตัวนั้นก็คือจะยากนะครับ ลักษณะการยกก็คือจะยกขึ้นตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสึกหรอของทรงพิมพ์ แต่ก็มีที่คางนี่ครับลักษณะเป็นรอยครูดนะครับของพิมพ์นะครับเล็กน้อยนะครับ ต้องผ่าน ตรงนี้ก็มีร่องรอยของบล็อกพิมพ์นะครับการคลูดนะครับ การกดจนย่นนะครับ ที่ซอกคอนี้ การที่กดลงไปนะครับลักษณะเนื้อย่นนะครับ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับคำว่าพระกุ โดยเฉพาะ พระกุที่มีอายุหลักพันปีแบบนี้นะครับ เบื้องต้นหรือว่าขั้นแรกต้องมีไข่กุครับ เราหยิบมาจะองค์นี้สภาพพระ ก็ตรงๆนะครับก็พระแทบไม่ได้ใช้เลยครับ สวยงามครับสวยงาม พุทธศิลป์ ที่มีความคมชัดเพราะว่าหนึ่ง ทรงพิมพ์ท่านเท่ากับพระยุคใหม่นี้นะครับที่เราสร้างกันอยู่ที่เราผลิตกันอยู่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ครับเนื้อผงเนื้อดินนะครับทรงนี้จะเยอะมากนะครับ แต่ว่าผิวหรือว่าเนื้อ จะไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ สีขาวตามซอกนี่ครับใช่ทั้งหมดเลยครับเป็นไข่กรุทั้งหมดเลย ถ้าเราดูไข่กรุเป็น เราก็ไม่มีโอกาสที่จะตกรถนะครับ คือสภาพพระองค์นี้ ไม่ได้ผ่านการใช้มาเลยนะครับเพื่อนๆดูเม็ดตานะครับจมูก โครงหน้านะครับเขาโครงหน้า ผมมวยผม สวยงามครับ ใบโพเห็นไหมครับ ปลายคมกริบ นี่คือ อัตลักษณ์ของ พระรอดเราอยู่แล้วนะครับพระรอดนี่ ถึงแม้จะเป็นพิมพ์เล็ก ที่เซียนพระนิยมกันในปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีความคมชัดนะครับ มีความคมชัดเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการผลิตหรือว่าวิธีการสร้าง ก็จะแตกต่างจากองค์ใหญ่ไปนะครับเพราะวิธีการผลิตองค์ใหญ่จะจับหยิบง่ายยกง่ายนะครับ ยกออกจากพิมพ์นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับแทบจะเห็นก้านในองค์ ใบโพเลยนะครับ เหมือนเห็นก้านฝอยนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นเส้นก้านฝอยเลยนะครับความชัดเจนนะครับ นี่ก็คือเป็นอัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์ของ พระรอดมหาวันนะครับ ความคมชัดนะครับ ทุกซอกนะครับจะต้องมีไขกรุ ด้านหน้าด้านข้าง พื้นผิวนี่มัน เป็นอะไรที่แบบผมก็ไม่เคยส่วนมากก็จะไม่ค่อย พบเห็นลักษณะว่า เป็นผิวเรียบนะครับจะไม่เจอนะครับ ลักษณะผิวก็คือจะเป็นเหมือนสังขยาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือไข่กุนะครับที่จับกับ ผิวพระนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องล้างแล้วนะครับล้างจุ่มน้ำร้อนก็ไม่มีความหมายครับ เพราะว่าผมเคยล้าง พระอายุ700 ปีมาแล้วครับทั้งจุ่มน้ำร้อนทั้งแปรงขัด ก็คือว่า เหมือนเดิมครับหลังจากพระแห้งแล้ว สภาพความแห้งผิว ก็คือติดกับองค์พระเลยครับนี่ความเก่าแบบนี้ติดกับองค์พระเลยนะครับ พุทธลักษณะสวยงามครับ ความชัดเจนของทรงพิมพ์นะครับ แบบนี้ก็คือหนึ่งในพันนะครับ1 ในพันหรือ1 ในหมื่นก็ไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเป็นพิมพ์คะแนนครับ ที่ สอบถามบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่มานะครับ ท่านเคยบอกนะครับมีพิมพ์คะแนนนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามีคนนำมาใช้แต่ว่าไม่มีการเอาลงในหนังสือหรือว่าทำการโปรโมทเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้เรามีเทคโนโลยีมีเฟซมีไลน์มี Facebook มีYouTube เราก็สามารถที่ศึกษา มาศึกษาร่วมกันได้ครับสิ่งไหนที่เราไม่เคยเห็น หรือว่าสิ่งที่ว่า เพื่อนๆเคยเห็นแล้วเพื่อนๆเอามาให้ดูก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับ เพราะว่าการศึกษาแบบนี้ไม่มีโรงเรียนนะครับเพื่อนๆเล่นพระนี่ อาจารย์แท้ๆบางทีที่เราเรียกอาจารย์ยังโกหกเราเลยครับ เพราะผมเคยโดนมาแล้วครับ เรียกอาจารย์อาจารย์พอถึงเวลาอาจารย์ก็เชือดเราครับ นั่นคือวงการครับ แต่ความเป็นจริงก็คือเราเก็บพระแท้เราสะสมพระแท้น่ะ ยังไงก็คือพระแท้ครับ อัตลักษณ์ คือ ไม่ต้องอธิบายเยอะครับ พระแท้นะครับ ดูง่าย สบายตานะครับ ผิวพรรณสะอาดผุดผ่องอายุเนื้อพระ ได้เลยครับ ความเก่า นี่ดินนะครับเพื่อนๆดินนะครับดูความเก่าของดินนะครับความเหี่ยว ความยุบความย่น เนื้อพระที่โดน มือสัมผัสนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ตามคอตามซอกนี่ ก็ยัง เป็นคราบของไข่กลุ มีทุกซอกทุกชั้นนะครับ ก็ถ้ามีไข่กุคลุมแบบนี้ก็เราก็ฟันธงครับเพื่อนๆ ถ้ามีไข่กุครอบแล้ว ถ้าเช็คแล้วเก๊มาเชือดคอได้เลยครับ เพราะไข่กุแบบนี้ไม่ใช่ทำขึ้นง่ายๆนะครับไม่ใช่100 ปี50 ปีหรือ70 ปีจะเกิดไม่ใช่นะครับ พระแบบนี้จะขึ้นไข่กุขั้นต่ำต้อง 300-400 ปีนะครับ ถึงจะขึ้นไข่กุที่เป็นงดงามโดยเฉพาะ พระรอดนี่พิมพ์ที่ท่านสร้างลงกรุนี่ 1,200 ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วความเก่านะครับ ต้องบ่งบอกองค์ท่านเองนะครับว่าท่านถึงยุคหรือไม่ถึงนะครับนอกจากตาคนดูมันดูไม่ถึงนะครับ บางคนไม่เคยเห็นก็สวดพระเลยนะครับแบบนี้เก๊ เซียนเดี๋ยวนี้ก็ เชื่อได้บางส่วนนะครับไม่ใช่ อย่างผมไม่ใช่เซียนนะครับเพื่อนๆผมเป็นแค่คนศึกษา คนเรียนรู้เราอยากรู้พระอะไรเราอยากอันนั้นเราศึกษาแล้วเราก็เก็บพระแท้ อย่างน้อยเราก็ไปคุยกับเขาได้ ว่าเราก็มีนะครับ โดยที่ว่าบางพิมพ์บางองค์นั้นก็คือเป็นความ เหมือนแจ็คพอตนะครับ เหมือนถูกหวยนะครับ การที่จะหลุดออกมาแต่ละองค์นะครับ พระแบบนี้อยู่ในรังใหญ่นะครับกว่าจะหลุดออกมาได้นี่ก็โอ้โห เล่นเอาเหนื่อยนะครับเล่นเอาเหนื่อย ดูแล้วเอกลักษณ์นะครับ ความชัดเจนนะครับ งามสังกติจีวรนี่ยังเป็นงามอยู่เลยนะครับเพื่อนๆทำลักษณะสิงหนึ่งนะครับสั้นๆสังกติ ตรงอกนะครับ แต่ว่าทรงพิมพ์นะผมตัวผมก็พูดไปหลายครั้งนะครับว่าผมมาตัวผมไม่เน้นนะครับผมเน้นสภาพความเก่านะครับผมจะเน้นสภาพความเก่ายิ่งองค์เนี้ยเป็นอัตลักษณ์ที่แบบยืนยัน 1000% เลยว่า เขาถึงครับองค์นี้เขาถึง สามารถท้าเครื่องตรวจได้ทุกเครื่องเลยครับใครที่ว่าไม่ถึงนะครับ ผมท้าตรวจทุกเครื่องเลยนะครับ แต่ถ้าพระองค์นี้ถึงคุณต้องเป็นคนจ่ายนะครับ ผมพร้อมเลย แต่ถ้าไม่ถึงผมจ่ายเองจะกี่หมื่นก็ช่างนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์ที่ดูง่ายๆนะครับสำหรับคนที่จะศึกษานะครับเพื่อนๆ ลักษณะของเนื้อดิน ผิว ความเก่านะครับ ถึงจะเป็นดินก็ยังมีความเหี่ยวความย่นนะครับเพราะว่าอายุเป็น หลักพันกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ น่าพิศวงมากครับ แต่พระต้องมีความแข็งแกร่งจริงๆนะครับ ที่อยู่มาสภาพพันกว่าปีโดยที่ว่าไม่มีรอยชำรุดบุบสลาย ตรงนี้ก็มีแร่นะครับเป็นก้อนแร่เหมือน แผ่นทองคำนะครับเพื่อนๆแต่ว่าฝังอยู่ด้านในเนื้อนะครับมีเนื้อทับอีกชั้นนึงครับ เลยเห็นไม่ชัดนะครับ แต่สีออกลักษณะเหมือนทองคำนะครับ เป็นแบบทองคำเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่า สภาพของขี้กุหรือว่าแคลไซต์นะครับ ออกไซด์นะครับมันคุม ผิวหมดแล้วครับ ก็เลยทำให้เห็นแบบลางๆนะครับต้องเข้า สะท้อนแสงไฟจริงๆถึงจะเห็นนะลักษณะนี้ครับ แต่องค์นี้ก็สวยงามครับเนื้อแบบนี้ก็ถึงยุคแน่นอนครับผมก็ยังยืนยันนะครับเนื้อแบบนี้ถึงยุคครับ ดูผิวนะครับไข่กุขึ้นเต็มหลังเลยคุม องค์นี้ผ่านการจับน้อยนะครับ ผ่านการจับผ่านการสัมผัสมาน้อยนะครับ ก็รู้ที่มาที่ไปก็สบายใจได้ครับ ก็สถานที่มานี่มาตรฐาน ระดับ เท่าแก่ใหญ่ ดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้สำหรับ <coughs> พระรอดพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็ยังยืนยันในความเป็นพระแท้ สวยงาม อัตลักษณ์เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆดูง่ายนะครับ เพราะว่าคำว่าไข่กรุนะครับที่เพื่อนๆที่เห็นเนี่ยครับลักษณะนี้นะครับ ขึ้นคลุมหมดทั้งองค์เลยนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นด้านข้างนี่เห็นไหมครับที่เป็นสีเทาลักษณะนี้นะครับไม่ใช่เนื้อดินนะครับเพื่อนๆที่เห็นสีเทาไม่ใช่เนื้อดินนะครับ อันนี้คือไข่กรุนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูไข่กรุเป็นนะครับคำว่าพระแท้ก็อยู่ในแค่เอื้อมนะครับ แค่เอื้อม เพียงแต่ว่าเราศึกษาแล้วก็ หันมันหาครูบาอาจารย์เยอะๆครับ เราก็จะรู้เยอะนะครับ ผมนี่ก็ ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ก็เยอะครับ จากหนังสือก็มีบางส่วน ผมก็จะฟังเฉพาะ คนที่ไลฟ์สดก็ฟังเฉพาะคนที่อธิบายพระนะครับผมจะไม่ฟังคนที่อธิบายแล้วขายพระนะครับ เพราะว่าคนที่อธิบายแล้วขายพระก็คือพูดให้พระเก๊ก็เป็นพระแท้ได้นะครับ อย่างนี้ก็คืออยู่ที่สายตาของเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าวิธีการพิสูจน์นะครับ อัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์นะครับ ความชัดเจนความสวยงามนะครับนิ้วมือนะครับ ที่สวยงามแบบนี้เพราะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ถึงได้สวยงามนะครับ บัวนี้เป็นชั้นเป็นกลีบนะครับ เม็ดกลมโบ๊ะเม็ดถาดบัวนะครับข้างล่างนะครับ เนี่ยอัตลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นเครื่องยืนยันนะครับ เราไม่ต้องฟังใครนะครับถ้ามีแบบนี้นี่ใครจะว่าเก๊อะไรคือเราไม่ต้องฟังใครแล้วครับคือเราเชื่อตาเรานะครับ เพื่อนๆถ้ามีของดีอย่าให้หลุดมือนะครับ ถ้ามีของดีอย่าให้หลุดมือ โดยเฉพาะว่าโดนเขาลอกเขาต้มแล้วก็ไปในราคาที่แบบไม่สมควรที่จะไป ของละหลักเป็นอายุเป็นพันปีนะครับเป็นของที่หายากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บรรดา นักเล่นหรือว่าเซียนพระทั้งหลายก็ทำเก๊มาเยอะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเก๊มากนะครับ องค์นี้สามารถพิสูจน์กับเครื่องเซมได้นะครับ ที่ว่าวัด อายุหรือตรวจมวลสารนะครับเพื่อนๆ เราสามารถชนทุกที่นะครับ สำหรับคนที่จะอยากจะรู้นะครับ เรื่องอายุขัยขององค์พระนะครับ โอเคครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ต้อง ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วก็โอกาสหน้าคลิปหน้าก็จะให้เพื่อนๆได้มา ชมใน คลิปต่อไป สวัสดีมีความสุขครับผม